ก็นานๆที่จะได้มาชมพระเนื้อดินกันนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นพระที่มีความงดงามครับแล้วก็มีความชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นพระกรุทุ่งเศรษฐีนะครับกรุทุ่งเศรษฐีนี้ก็มีหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้ก็โดดเด่นเนื้อหาก็ค่อนข้างจะดูชัดเจนแล้วก็จะดูเป็นพระที่ มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ผมจะยกประเด็นที่พระนั้นมีหลากหลายสีให้ดูแล้วก็ความคมชัดของซุ้มลายกนกหรือว่าต้องมาพิจารณา เนื้อที่แท้จริงให้เห็นกันนะครับนี่ก็เป็นกรุทุ่งเศรษฐีนะครับอยู่กับ พระ ชุดเบญจภาคีทีเดียวนะครับซึ่งจะหาชมได้ยากนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมจะพาดูประจำนั้นก็มีจุดที่สังเกตพระนั้นก็มีหลายอย่างหลายมิตินะครับ ซึ่งผมนั้นสังเกตพระนั้นผมจะสังเกตทั่วบริเวณของพระทีเดียวแล้วก็เอามาวิเคราะห์ด้วยกันว่าพระของ ซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีนั้นจะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เนื้อหาของพระนั้นจะมีความชัดเจนอะไร อันดับแรกของผมก็คือ การดู ใบหน้าพระ ดูทรงลักษณะพระนั้นจะทำ ท่าทางอย่างไรนี่ก็คือพระพุทธนะครับพระพุทธนี้จะมีความคมชัดทีเดียวกับเนื้อหาพระองค์นี้นะครับบางท่านนั้นยังไม่เคยเจอนะครับว่าพระของซุ้มกอ กรุทุ่งเศรษฐีนั้นจะมีความโดดเด่นนะครับ ก็ ทุกคนก็กล่าวขาน ตามเรื่องว่า มีกูไว้ไม่จนนะครับ นี่ก็ลักษณะผมดูนะครับจุดที่สำคัญของผมดูผมจะดูล่องนะครับล่องฝั่งนี้มีความลึกเท่าไหร่ล่องฝั่งนี้มีความลึกเท่าไหร่ก็เอามาพิจารณากันนะครับ หลักเกณฑ์การดู ร่องแขนนั้น จะดูนะครับว่าเห็นไหมครับว่าจะลึกทีเดียวนะครับ แล้วก็มี เหมือนเนื้อดินนั้นงอกขึ้นมาครับฝั่งนี้ฝั่งทางขวานะครับแล้วก็มาดูฝั่งทางซ้ายครับเห็นไหมครับ ฝั่งทางซ้ายนี้ก็เช่นกันนะครับฝั่งทางซ้ายก็เช่นกันก็มีความลึก ฝั่งทางซ้ายนั้นจะเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะที่แท้จริงการดูซุ้มกอนั้นก็จะมาดูที่จุดสำคัญนะจุดนี้จะสำคัญอย่างมากนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นจีวรนั้นจะวิ่งลงมาถึง จุด ในมุมทางนี้เขาอาจจะเรียกว่าใต้ จักระเล่นะครับหรือว่าบางท่านจะเรียกสุภาพหน่อยก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมี เส้น เล็กๆคมๆวิ่งเข้าไปด้วยนะครับมีเส้นซ้อนทีเดียวก็ให้ทุกท่านนั้นพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะสังเกตนะครับ จะมีเส้นเล็กๆเห็นไหมครับคมก็เส้นสังฆากตินั้น ก็ชัดเจนเส้นจีวรนี้ จะนูนขึ้นเส้นสังฆากตินั้นนูนเป็นแท่งทีเดียว ก็สังเกตดีๆนะครับการดูซุ้มกอนั้นลักษณะซุ้มกอนั้นต้องมีความคมชัดนะครับก็ดู ใบหูฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับใบหู ชัดเจนแล้วก็มีเส้นคอ ก็ชัดเจนนะครับใต้คอ ใต้คางเห็นไหมครับชัดเจน บางองค์ก็จะมีเส้นสังวานนะครับช่วงนี้ บางองค์ จะมีเส้นสังวาน แต่บางองค์นั้นก็ไม่มีแต่มาดูความชัดเจนที่แท้จริงของซุ้มกอนะครับองค์นี้นั้นซึ่งจะปรากฏ ได้เห็นรูปภาพที่แท้จริงนะครับแล้วก็ดู ทางขวานะครับทางขวานี้นะครับทรงพระ ครับ จากไหล่ลงมาเห็นไหมครับทางแขน นะครับจะหักศอกนะครับหักศอกมาฝั่งนี้เห็นไหมครับ แล้วด้านซ้ายนั้น ก็ดูจาก ไหล่นะครับไหล่ลงมาครับไหล่ลงมาเห็นไหมครับทรงไหล่แต่ฝั่งนี้นั้นจะมีกล้ามเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับแล้วก็ จะหักศอกนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ มือเห็นไหมครับ มือทางซ้าย นิ้วโป้งนั้นกระดกขึ้นเห็นไหมครับนิ้วโป้งนั้นกระดกขึ้นแล้วตรงนี้จะมีร่องนะครับจุดสังเกตนะครับที่จะเล่นซุ้มกอนั้นก็ ต้องดูลักษณะนะครับลักษณะที่แท้จริงนะครับเห็นไหมครับเห็นชัดนะครับ พอทุกท่านนั้นสังเกตแล้วก็ ให้มาดูจุดอื่นนะครับจุดอื่นนี้ก็สำคัญ เห็นไหมครับลาเก่าลาอะไรก็เห็นนะครับ ลาเก่าก็เห็นอย่างชัดเจน สิ่งที่สำคัญนั้นเวลาพระนั่งขัดสมาธิ เห็นไหมครับว่าความคมของพระ จะมองเห็นเหมือน นิ้วเท้าทีเดียวเห็นไหมครับแล้วก็จะมีเหมือนกำไลจุดตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญ สำคัญอย่างมากครับสำคัญแล้วก็พิจารณาดูนะครับว่าการลักษณะนั่งสมาธิมีจุดไหนที่น่าสังเกตก็เข้ามาดูกันนะครับ ครับทางนี้ จะเห็นนิ้วเท้าทีเดียวนะครับ นิ้วเท้า นะครับ ตรงศอกนั้นจะมีเส้นเตกนะครับเส้นเตกด้วย นะครับก็มาดูฝั่งนี้อีก นะครับ นิ้วเท้าฝั่งนี้ก็ชัดเจนนะครับ ลักษณะของพระเนื้อดินนั้นบางครั้งก็พิจารณา ได้ยากมากบางครั้งก็พิจารณาได้ง่ายนะครับเพราะว่าบางครั้งทุกท่านนั้นยังไม่เคยผ่านการ ดูพระของซุ้มโกทีเดียว นี่ก็เล็บช้างนะครับดูเล็บช้างครับ ลักษณะของเล็บช้างจะโดดเด่นนะครับคมชัดทีเดียวเล็บช้างก็ จะ พาดูเป็นจุดๆไปนะครับ เล็บช้างเรียกว่าเล็บช้างก็ชัดเจนนะครับ ชัดเจนทีเดียว สิ่งที่สำคัญนั้นก็ต้องดูที่ลายกนก ลายกนก ช่วงนี้เห็นไหมครับ ดูความชัดเจนนะครับ จะพาดูลายก่อนนะครับ คม เด้งขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนทีเดียวแล้วก็ฝั่งนี้ ครับเห็นไหมครับ ความคมนะครับดูความคมไว้ก่อนนะครับ ค่อยมา พูดเรื่องราวต่อให้ฟังนะครับสิ่งที่จำเป็นนั้น ที่เห็นเป็นเส้นตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างมากนะครับตรงนี้จะเหมือนว่ากิ่งไม้แยกออกมาลักษณะตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นเส้นแท่ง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 เห็นไหมครับ จะมีความคมนะครับก็สังเกตไปพร้อมๆกัน ก็มาดูตรงช่วง ที่ว่ามีกิ่งไม้ ตรงนี้จะขาดไม่ได้นะครับจะขาดไม่ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็ดูครับเป็นแท่ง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 นะครับเป็นเส้นนะครับ ความคมความชัดเจนนะครับเนื้อหานี้ก็เห็นชัดทีเดียวครับดูรอบๆสิ่งที่ขาดหายไม่ได้นั้นถ้าเล่นพระซุ้มโกนั้นคือต้องจำลักษณะ เส้นให้ได้ครับว่าเส้นอยู่ตำแหน่งไหนจุดไหน นะครับเป็นแท่งเป็นแท่งนะครับจุดนี้ก็สำคัญอย่างมากทีเดียว ก็มา พิจารณา เนื้อหาของพระซุ้มกอนะครับว่า พระซุ้มกอนั้น เนื้อดินนั้นความเก่านั้นเราจะเห็นว่าอย่างไรก็มาดูองค์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปพิจารณากับองค์อื่นได้นะครับองค์นี้จะเส้นทุกอย่างจะมีความคมชัดเจนจริงๆครับแล้วก็เนื้อของพระนั้นเห็นไหมครับว่าเล่เม็ดมะขามนั้นจะอยู่เป็นจุดๆนะครับ เพราะว่า บางครั้งพระบางองค์นั้นก็เกิด เผาด้วยความร้อนบางองค์นั้นก็เกิดเผาโดยที่ว่าไม่ร้อนมากนะครับก็จะเห็นแร่เม็ดมะขามน้อยถ้าพระองค์ไหนเผามากที่สุดก็จะเห็นแร่เม็ดมะขามมากทีเดียวนี่ก็ ด้านหน้านั้นก็ ผมจะให้ดูคร่าวๆเลยนะครับด้านหน้าดูพิมพ์ให้คมให้ชัดให้เจนนะครับแล้วก็ มาเปรียบเทียบแล้วผมจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับผมจะให้ดูไวๆนะครับนี่ก็ให้ดูยังไม่ครบถ้วนก็ ลัดขั้นตอนหนึ่งก็คงจะไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมอยากให้ดูเนื้อพระที่แท้จริง ทีนี้ ลักษณะดูด้านหลังนะครับด้านหลังนั้นเห็นไหมครับว่า จะเป็นเส้นเหมือนร่องทีเดียว นี่ก็ คือ ถ้าพระนั้นเป็นเส้นร่องอย่างนี้ทุกอย่างนั้นจะชัดทีเดียวนะครับเห็นไหมครับจะเป็นผื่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 นนะครับตามจุดนะครับนี่ก็เรียกว่าเล่เม็ดมะขามขึ้นเป็นบางจุดครับ จะไม่แดงทั้งองค์นะครับเห็นไหมครับจะมีสีเหลืองสีอะไรเราก็มาพิจารณาได้เห็นชัดเจนทีเดียวกับองค์นี้ก็ ทีนี้มาดูด้านข้างกันนะครับเพราะว่าบางครั้งก็ อาจจะสรุปไวไปหน่อยแต่ก็ ด้านข้างนี้จะเป็นข้อพิสูจน์ความสำคัญของการดูพระซุ้มกอทีเดียวนะครับก็มาเห็นไหมครับว่าการตัดนั้นเขาจะตัดครูดครูดนะครับครูดแล้วก็ลักษณะของพระนั้นจะเห็นชัดเจนทีเดียวเห็นไหมครับ ลักษณะการตัด นะครับ จะครูดเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นแท่ง เห็นไหมครับ ก็ มีความชัดเจนนะครับชัดเจนทีเดียว นะครับจะพา ดูไวหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปยาวไปทุกท่านนั้นก็คงจะ ไม่มีเวลาได้ดูก็ จะให้ดูสั้นๆเห็นไหมครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นแท่งทีเดียวนี่คือลักษณะของพระที่แท้จริงนะครับพระที่แท้จริงนั้นคือเราจะมีจุดที่ได้ดูมากมายกัน มาดูด้านล่างกันนะครับเห็นไหมครับ ด้านล่างนั้น ถ้าใครพิจารณาเนื้อดินเก่าหรือว่าเคยเห็นเนื้อดินกำแพงนะครับแปลว่าท่านนั้นจะพิจารณาก็เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นเห็นไหมครับ เห็นทั้งเหมือนรอยนิ้วมือนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเหมือนรอยนิ้วมือที่แท้จริงเลย เนื้อหาของพระนั้นทุกอย่างนั้นพิจารณาได้ที่เนื้อพระจริงๆนะครับเพราะว่าเนื้อพระแต่ละองค์แต่ละอย่างก็อาจจะ เผาโดนความร้อนหนัก ถ้าเผาหนักนั้นก็จะเห็นเม็ดมวลสารอย่างชัดเจนทีเดียวถ้าเผาน้อยหน่อยก็จะเห็นเม็ดมวลสารน้อยหน่อยนะครับนี่ก็เอามาให้ทุกท่านนั้นได้พิจารณาเนื้อหาพระที่แท้จริงของซุ้มกอนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ก็เป็นกรุ ทุ่งเศรษฐีครับมีกูไว้ไม่จนครับ